สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาโอธารำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9นักเรียนโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม วันนี้ดิฉันจะพาไปสัมภาษณ์คุณตา เรื่องการทำไม้กวาดค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาชื่ออะไรคะ ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ชื่อทหารอายุ เข้า71 ปี
ค่ะ จุดเริ่มต้นในการทำไม้กวาดของคุณตาเป็นมายังไงคะ
ตาอยู่กับบ้านรำคาญแล้วไม่มีงานทำ ลูกหลานก็มาให้ทำเราอายุเยอะแล้วให้อยู่บ้านก็เลยหา เห็นก้านมะพร้าวมันหล่นเลย เห็นพวกเขาขายตามเดินเร่ขายตามถนนตามทาง ก็เลยคิดไอเดียอยากทำเหมือนเขาไม่ต้อง เราไม่ต้องซื้อเขาก็ได้กวาดของตัวเองพอทำมาเรื่อยๆก็เลยมีคนมาขอซื้อมาขอแบ่ง ว่าอยากเอาไปกวาดรอบบ้านเห็นหน้าตาทำสวยดี ก็เลยก็ทำมาเรื่อยๆก็พอได้เราไม่ได้ไปทำงานที่ไหน
ทำอาชีพนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ราชการมานะตั้งแต่ออกจากผู้ใหญ่มา10 ปีแล้วว่างแล้วก็ทำมาเรื่อยๆมาออกช่วง ออกจากตำแหน่งประมาณ49 49ก็นี่ไม่มีงานทำเราก็ได้ทำได้ทำนาก็อาชีพเสริมเวลาว่างๆก็ทำไม้กวาดทำเล่นพอได้ เป็นอาชีพเสริมนิดๆหน่อยๆดี รอจะแต่ ผู้สูงอายุ500-600มันก็ไม่พอค่าน้ำค่าไฟก็เลยหาอาชีพเสริม ดีกว่า เอาก้านมะพร้าวมันตกแล้วเอาไปเผาทิ้ง
ค่ะ ตามีอะไรมัดใจลูกค้าเหรอคะที่ทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อใหม่ค่ะ
อันนี้มัน อยู่กับฝีมือเราทำเนาะมาทำไม้กวาดมันก็ เวลาญาติหรือพี่น้องบ้านเรา เอาไปขายเอาซื้อไปใช้ มันก็ทนกว่าที่ เขาเร่ขายตามท้องถนนพวกรถซาเล้งรถปิกอัพพวกขนตามถนนเขามาเร่ขายตามตลาดมันทนกว่าเขา เขา เลยติดใจว่าของตานี่ทำได้ทนดี ไปใช้ได้นาน ที่อนามัยพวกศูนย์อบตเขามาเหมาเอาบางทีก็ได้สัก เวลาเราทำได้เยอะประมาณสัก10 อันนี้เขามาเหมาเอา อันละ ถ้าเขาเหมาเอาก็ตามละ45 บาทถ้าเขาเหมา ถ้าขายเร่ตามปกติอยู่กับบ้านอันละ50 บาท
ค่ะ ขอดูวิธีการทำหน่อยได้ไหมคะ
นี่กำลังเริ่มเจาะที่จะ ยึดไอ้ตัวก้านมะพร้าวนี่ ตัวนี้ เริ่มแรกก็เอาไอ้ก้านมะพร้าว มาจับเป็นรวมกันเป็นจุดรวมกันแล้วก็เอาลวดมามัด มันมีสองช่วงช่วงสั้นกับช่วงยาวนี่ไอ้ช่วงสั้นก็มาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วมามัดเอาลวดมามัด ไอ้ยาวก็ให้มันยาวมานี่ แล้วเริ่มจุดเริ่มต้น มันจะมีไอ้ ไม้ไผ่นี่ด้าม มันจะมีหูมาตรงนี้ แล้วก็เรามามัด อันนี้อุปกรณ์ยังมาไม่ครบก็อันนี้ก็ได้ มันเสร็จ ที่เสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ที่เสร็จแล้ว ที่ดำๆนี่ก็ใส่ไอ้น้ำยางมะตอยให้มันแน่นอย่าให้มันหลุด รับรองดึงไม่หลุด นอกจากเวลาเราปัดเรากวาดไปเรื่อยๆมันจะกุดไปเรื่อยมันจะกุดของมันเองแต่รับประกันว่า ไม่หลุดไม่ขาด ลวดมัด สามเกาะนี้ ตะปูล็อกด้วย แล้วก็ใส่ยางมะตอยด้วย ไม่มีการหลุด รับประกันนะถ้าหลุดเดี๋ยว มาเอาฟรีเลย ถ้ามีการหลุดใช้ไปถ้ามันหลุดมันขาด ยินดีแถมให้ฟรีเลย เอามาเปลี่ยนได้เลย บอกเขาขายตามร้านค้าเขารับมา อันนั้นแป๊บเดียวเลยหลุดดีไม่ดีไม่ถึงอาทิตย์ก็หลุด ขาดหมด
ช่องทางการติดต่อซื้อขายได้ไหมคะ เช่น
อ๋อ
Facebook หรือว่าเบอร์โทรค่ะ
ถ้า ใครอยากติดต่อสอบถามหรืออยากจะมาขอ ซื้อเอาไปใช้ก็ ที่บ้านบงหมู่12ตำบลละพุก ชื่อของคุณตาก็ชื่อนายหานโปรดรำ เบอร์โทร 0814298377อยู่ตรงกลางหมู่บ้านเนี่ยมาถามใครก็รู้จักของบ้านทหาร
ขอบคุณนะคะ วันนี้ที่ให้คำแนะนำพวกเราขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า